สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนะถ้าพูดถึงในเรื่องของเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับปลายเดือนก็ยังมีหนึ่งโครงการที่มีการโอนเข้าให้นะครับนั่นคือเงินสงเคราะห์บุตรนะครับก็ต้องบอกว่ายื่นได้สูงสุดคราวละไม่เกินสามคนเลยนะสำหรับในเรื่องของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า ซึ่งก็จะต้องตรงตามเงื่อนไขด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับในเรื่องของปฏิทินการโอนเงินนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรนะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ เราไล่เรียงปฏิทินกันนิดนึงครับปัจจุบันอยู่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับถ้าเราดูในรอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ระบุชัดเจนครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะอันนี้ก็จะระบุชัดเจนนะครับส่วนเดือนหน้าเดือนกันยายนนะครับก็จะระบุวันการโอนเงินเข้าให้ในบัญชีเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับหมายเหตุนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรคราวละไม่เกินสามคนนะครับทุกๆเดือนจนเด็กอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับหรือว่าบุตรเสียชีวิตหรือความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยนะครับสิ้นสุดลงอันนี้คือเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ควรรับทราบนะครับขอบคุณข้อมูลครับจากทางด้านของ พี พี ที วี ด้วยนะครับผมที่แบ่งปันภาพที่ชัดเจนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่เราสามารถตรวจสอบนะครับเช็คได้ท่านสามารถเข้าแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันก็คือเข้านะครับแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect นะครับก็ใส่ในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักแล้วก็รหัสผ่านนะครับท่านก็กดเข้าสู่ระบบอันนี้กรณีที่ท่านลงทะเบียนแล้วส่วนท่านยังไม่ลงทะเบียนท่านก็กดตรงนี้ครับด้านล่างนะนะครับเมื่อท่านกดเข้ามาก็จะมาปรากฏนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดเงินสมทบนะครับชราภาพอันนี้ก็ชัดเจนว่าท่านเนี่ยมียอดเงินเท่าไหร่อย่างไรนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของสิทธิทันตกรรมคงเหลืออันนี้เก้าร้อยบาทต่อปีท่านใช้หรือยังถ้าใช้แล้วนะครับผมก็จะขึ้นปรากฏศูนย์บาทอย่างนี้แต่ว่าถ้าท่านไหนยังไม่ใช้ก็ลองตรวจสอบนะก็จะมีปรากฏตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับมีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเช็คในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเช็คตรงนี้ได้เงินสมทบผู้ประกันตนเช็คตรงนี้ได้ การเบิกสิทธิประโยชน์ดูตรงนี้ค่ารักษาทันตกรรมเปลี่ยนโรงพยาบาลได้นะครับปีละสองครั้งโดยประมาณนะก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ข่าวสารประชาสัมพันธ์เนาะสำคัญสำคัญก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะดูนะครับการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับซึ่งก็เป็นรูปดาวตรงนี้นะฮะ กดเข้ามาปุ๊บก็จะมาขยายความตรงนี้นะนะครับผมก็จะระบุว่าในแต่ละนะครับเดือนเนี่ยมีการโอนเงินเข้าให้เท่าไหร่อย่างไรนะครับผมนี่ก็จะอย่างที่แจ้งไปตะกี้นี้สำหรับปฏิทินใช่ไหมครับผมที่จะระบุนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเดือนสิงหาคมนะครับผมตรงนี้ก็จะมาปรากฏครับวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์แปดทับสอง ห้าหกหก นะครับช่องทางก็คือเงินสงเคราะห์บุตร ประเภทสิทธิประโยชน์ก็คือแปดร้อยบาทอันนี้บุตรหนึ่งคนนะฮะถ้าบุตรสามคนก็เอาแปดร้อยคูณสามก็สูงสุด สองพันสี่ร้อย บาทนะครับนะก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนะครับประเภทสิทธิประโยชน์ตรงนี้อ่ะอันนี้ก็คือสามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้ง่ายๆนะครับผมนะซึ่งก็อยู่ในแอปพลิเคชันก็ครบหมดจบอยู่ที่แอปพลิเคชันตัวนี้เช่นเดียวกันนั่นคือแอปพลิเคชันนะครับ เอส เอส โอ Connect นั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่หลายท่านก็สอบถามมาว่าเอ๊ะถ้าเรานะครับเพิ่งมีบุตรล่ะอ่ะมาดูกันนิดนึงว่าท่านสามารถที่จะดูตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าลูกไม่ถึงหกขวบยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรได้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนครับที่รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเดือนละแปดร้อยต่อบุตรหนึ่งคนคราวละไม่เกินสามคนนะครับเงื่อนไขที่ควรทราบมีอะไรนะครับเงื่อนไขที่นะครับควรทราบนะครับแล้วเราก็จะต้องเข้าใจนะครับก็คือว่าเป็นผู้ประกันตนนะครับตามมาตราสามสิบสามหรือว่ามาตราสามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนภายในระยะเวลาสามสิบหกเดือนอันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูนิดนึงว่าเราจ่ายเงินสมทบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนหรือไม่อย่างไรนะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์นะครับได้รับนะประโยชน์ทดแทนต้องเข้าเงื่อนไขตัวนี้นะนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับวงเล็บยกเว้นบุตรบุญธรรมอันนี้สำคัญนะครับ อายุตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงหกปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกินสามคนนะครับผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับอ่า ทีนี้เมื่อเรายื่นแล้วนะครับการหมดสิทธิ์รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรก็เหมือนตะกี้นี้ในตารางเลยก็คือว่าเมื่อบุตรของเราเนี่ยอายุครบหกปีบริบูรณ์อันนี้ก็จะไม่ได้ละนะครับบุตรเสียชีวิตถูกไหมฮะ ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นนะครับความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอันนี้ก็คือสี่เงื่อนไขสำคัญที่ท่านจะไม่ได้รับนะครับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนี้นะครับท่านสามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับนะก็ทุกจังหวัดเลยนะก็ลองไปเช็คดูหรือสามารถเข้าไปนะครับดาวน์โหลดแบบฟอร์มต่างๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับนะเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการของผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้าที่จะได้รับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรช่วยเหลือไม่มากครับแต่ก็พอที่จะเอาไปนะครับผมนะช่วยจ่ายในชีวิตประจำวันได้ในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรหลานนั่นเองนะครับผมทีนี้หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าอยากจะให้เปรียบเทียบนิดนึงสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรของมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าเทียบกับนะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรอ่ะเรามาดูกันนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านอยากจะเทียบเคียงให้ดูนะครับทางด้านของ พี พี ที วี ก็เทียบได้ชัดเจนนะครับสำหรับความแตกต่างนะครับเริ่มจากเงินสงเคราะห์บุตรก่อนนะครับถ้าผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเเก้า จ่ายเงินสมทบประกันสังคมไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปีอ่าอันนี้คือในเรื่องของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ส่วนเงินอุดหนุนบุตรนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ยนะไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะอันนี้แยกกันนะครับนะคนละรูปแบบนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบถ้าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะก็จะเป็นสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร ส่วนนะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่เรียกว่าพม.นะท่านสามารถที่จะติดต่อพม.จังหวัดได้ถ้าท่านเข้าข่ายคุณสมบัติตัวนี้นะครับผม ในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรครับก็จะได้รับนะครับแปดร้อยบาทต่อเดือนผมนะต่อบุตรหนึ่งคนนะจนถึงนะครับบุตรอายุหกปีอ่าอันนี้คือในเรื่องของสิ่งที่ได้รับนะครับส่วนเงินอุดหนุนบุตรนะครับอันนี้ได้รับหกร้อยบาทนะครับต่อเดือนก็จนถึงนะครับอายุครบหกปีบริบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับผมอ่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เทียบเคียงให้ท่านได้เห็นนะครับว่าเงินสงเคราะห์บุตรนะครับก็คือลักษณะอย่างไรใครที่จะได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรนะครับผมเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับหมายเหตุนะครับหากเข้าเกณฑ์ทั้งสองโครงการผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งสามารถรับเงินได้ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขนี้นะครับในกรณีที่อะไรครับผู้ประกันตนเนี่ยในกรณีนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะรับได้ทั้งสองเงื่อนไขก็คือแปดร้อยบวกกับหกร้อยได้ถ้าเข้าข่ายคุณสมบัติทั้งสองส่วนก็คือเข้าข่ายเงินสงเคราะห์บุตรนะครับแล้วก็เข้าข่ายในส่วนของเงินอุดหนุนบุตรอ่านี่ก็แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมเพราะนั้นลองดูตรวจสอบตรวจเช็คดูว่าท่านสามารถที่จะดำเนินการยื่นได้อย่างไรนะครับถ้าในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรท่านยื่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเช็คในเรื่องของสิทธิ์แล้วเฮ้ยเราก็มีคุณสมบัติเข้าข่ายเงินอุดหนุนบุตรอีกนะครับท่านก็ไปติดต่อในเรื่องของพม.จังหวัดของท่านที่ท่านอยู่นะก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผมก็จะได้เพิ่มเติมส่วนนี้อีกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วก็น่าจะเทียบเคียงแล้วก็น่าจะรู้ว่านะครับทั้งสองส่วนก็คือโครงการเงินสงเคราะห์บุตรกับนะครับโครงการเงินอุดหนุนบุตรมีรูปแบบต่างกันอย่างไรและคุณสมบัติผู้ที่จะรับสิทธิ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับจำนวนเงินต่างกันแบบไหนหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับนะคือใครอย่างไรนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละวันนี้ก็น่าจะแบ่งปันภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ